เอาสบายเนาะทางผสมตอนนี้การเมรินบุญบานเนาะเออบุญบาทวิธีเพื่อนเสี่ยวเออพักการเมรินนะทางภาษาไวรุดนั่นแหละวกไวรอกไวรุดเนาะอืมจ้าเฮ็นเจ้ตุ่มสีเจะก้อยสีนะว่าเต็มอยู่อ่า มาๆๆพี่น้องกินน้ากันขนาดเนะาะจั๊กตุมจั๊กก่อยจั๊กลาบเออคืออาหารแส่อาหารแส่เป็นว่ะที่สภาพาบรรยากาศมีเบียรลางหนึ่งตืมสี่นเต็มใีญ่อ่ากินกิน มาได้ itten, มาได้ทานมส้มมาได้มาได้กินยาด้วกินเบียร mm ์ร hmm. ่วมกันแข้งมัไนี่ถือ่าตบกรองกันวปแ่สุ่มเนี่ถือว่าอะไรรูปอะไรนี่อยางไรก็ได้น้ออ่านี่ถวขาดเนาะ มามาทานมัส้มมามามาอาหาเต็มแจ๊กกะปุนแจ๊กกะปาร์ตแจักเหล่าแจ๊กเบียเนาะเออเต็มอยู่ก็ถือแจ๊กเหล่าแจ๊กเบียแจ๊กกะปุนกะปาร์ตอาหาเพียบจะก่อยสินปุญนกะมี่ยังกะมี่มีครบมามาพี่น้องมามา แตงอค่ะค่ะมาค่ะกกนเนาะนักหลักันหละกัูเนาะโอ้ของกินเต็มพ่าเล well. ย <us> <him tul> <bulky>